ปลาตะเพียนใหญ่ ใส่โลครับพี่น้อง เกือบโลแล้วครับพี่น้อง ทอดหมูตำบักถั่วพร้อมแล้วครับพี่น้องมื้อนี้ กินผักขัดจอกนำ มาครับพี่น้องมื้อนี้บ้านเฮาจ่อยอีสานพาทอดหมูอีกแล้วนะครับพี่น้อง ทอดหมูเรียงๆงามๆเลยครับมื้อนี้เนาะครับพี่น้องเป็นมันหมูเนาะครับพี่น้องครับ ทอดหมูแซ่บๆอีกแล้วครับวันนี้เนาะครับพี่น้อง กับบ้านเฮาจ่อยอีสานเนาะครับ มาสิตำบักถั่วกินกับทอดหมูครับพี่น้องวันนี้ กำลังทอดใส่เตาถ่านเนาะครับพี่น้อง ทอดหมูอีกแล้วเนาะครับพี่น้อง หมูติดเนื้อติดมันติดกระดูกเนาะครับมื้อนี้บ้านเฮาจ่อยอีสานเนาะครับทำกับข้าวเมนูทอดหมูอีกแล้วเนาะครับพี่น้อง วันนี้เป็นเนื้อหมูติดหนังติดมันนะครับเด้อพี่น้องครับ หมูติดหนังติดมันติดเนื้อเนาะครับมื้อนี้แซ่บๆคือเก่าครับผมพี่น้อง FC สุผู้สุคนเนาะครับ ทอดหมูทอดหมูคือเก่าครับพี่น้องวันนี้เนาะครับกินทอดหมูอีกแล้วเนาะครับพี่น้องแซ่บๆมาบ้านเฮาจ่อยอีสานคือเก่าครับ แต่วันนี้เนาะครับเป็นหนังเนาะครับติดเนื้อเนาะครับพี่น้อง หนังติดมันเนาะครับพี่น้อง เรียงๆแซ่บๆเลยครับพี่น้องครับเฮ็ดไฟอ่อนๆเนาะครับค่อยๆทอดเนาะครับพี่น้อง ค่อยๆทอดไปเรื่อยๆเนาะครับพี่น้อง ใช้ไฟอ่อนๆเนาะครับ ต้องใช้ไฟแรงนะครับเด้อเนาะครับพี่น้องใช้ไฟอ่อนๆทอดหมูเนาะครับพี่น้อง ทอดใส่ ถ่านเฮานี่ล่ะครับ เดี๋ยวมื้อนี้ตำบักถั่วครับพี่น้องแซ่บๆเลยเนาะครับพี่น้อง ครับพี่น้องหลังจากที่ทอดหมูเขาก็มาปิ้งผักคันจองเนาะครับพี่น้อง พี่น้องเคยกินบ่นี่ครับปิ้งผักคันจองเนาะครับพี่น้องผักก้านจองเนาะครับพี่น้องปิ้งใส่ไฟเนาะครับพี่น้อง ปิ้งผักคันจองสิหอมขนาดนี้ครับพี่น้องหอมดีเนาะครับ ปิ้งแล้วเราไปกินกับตำบักถั่วกับทอดหมูก็ได้เนาะครับพี่น้อง กินกับป่นปลาเนาะครับพี่น้องกินกับลาบปลาก็ได้เนาะครับ ปิ้งผักคันจองปิ้งผักก้านจอง ครับพี่น้องครับครับ บ่แม่นปิ้งปลานะครับเด้อพี่น้องปิ้งผักคันจอง ผักก้านจอง นี่แหละครับอีกผักหนึ่งเนาะครับพี่น้องกินดิบก็ได้เนาะครับลวกก็แซ่บเนาะครับพี่น้องปิ้งก็แซ่บเนาะครับ ปิ้งผักก้านจองเนาะครับพี่น้อง ปิ้งกินกับตำบักถั่วกับทอดกระดูกหมูวันดี ข้าวเหนียวเนาะครับพี่น้อง นิดๆหน่อยๆเนาะครับพี่น้องจากบ้านเฮาจ่อยอีสานเนาะครับปิ้งผักก้านจองนะครับ ทอดหมูเนาะครับพี่น้องตำบักถั่วเนาะครับ ครับครับพี่น้อง เอาพอลวกๆเนาะครับพี่น้องแซ่บๆ ผักก้านจองปิ้งเนาะครับพี่น้อง ไปครับพี่น้องไปกินข้าวนำกันเลยครับ ครับพี่น้อง ตำบักถั่วเนาะครับพี่น้องทอดหมูเนาะครับพี่น้องผัดหมูนำเนาะครับพี่น้อง กับข้าวเหนียวเนาะครับพี่น้องข้าวเหนียวกระติบขาดเนาะครับบ่กล้าเปิดให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับ มื้อนี้ก็มาแซ่บๆนำกันกับบ้านเฮาจ่อยอีสานคือเก่าเด้อครับเด้อพี่น้องนะครับ ทอดหมูตำบักถั่วเนาะครับพี่น้อง เมนูง่ายๆอีกแล้วครับแบบบ้านๆเนาะครับ ทอดกระดูกหมู กับตำบักถั่ว แซ่บคือเก่าครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ล่ะครับผมขอบคุณพี่น้อง FC สุผู้สุคนครับ เจอกันคลิปใหม่คลิปหน้าเด้อครับสวัสดีครับ
ไม้ที่แหม่มแก้ว แหม่มแก้ว ไม่เหม็น